ินดีต้อนรับสู่ช่วงไร้รูปถามไร้นามตอบนะครับวันนี้ก็นะครับคําถามแรกนะครับพระอาจารย์ครับเป็นปัญหาโลกแตกเลยครับอ,อ,อาจารย์ไม่ว่าบบคนปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัตินะครับก็อยากรู้นะครับว่าอถ้าคนไม่ปฏิบัติเนี่ยก็จะเข้าใจว่าอาอามันมีจริงหรือไม่มีจริงแต่ถ้าคนปฏิบัติเนี่ยก็จะเอ๊ะมันมีเพราะเราคิดหรือว่ามันเป็นสภาวะจิตก็คือคําถามที่ว่านรกสวรรค์นี่มีจริงไหมครับอาจารย์ครับเออนรก เป็นความคิดปรุงแต่งที่พวกเราให้ค่ากับความรู้อย่างหนึ่งที่พวกเราจดจํากันมาแล้วมันก็ก่อรูปก่อร่างสร้างมโนภาพขึ้นมาในหัวใจพวกเราสร้างมโนภาพว่านรกจะต้องมีรูปร่างอะไรบางอย่างขึ้นมาที่พวกเรานึกภาพกันนั่นแหละเพราะพวกเราเคยได้ยินได้ฟังมาจากรุ่นสู่รุ่น แล้วพวกเราก็ให้ค่าต่อไปว่านรกก็คืออารมณ์ที่มันเป็นฝ่ายทุกข์ทุกครั้งที่พวกเราเล่นอยู่กับอารมณ์ฝ่ายทุกข์พวกเราให้ค่าว่านั่นคือนรกการปรุงแต่งแบบนี้แหละที่มันสร้างมิติแห่งความคิดนึกอารมณ์ขึ้นมาสวรรค์ก็เป็นอารมณ์ฝ่ายสุข จะเรียกว่าสุข,ขติก็ได้นรกก็เรียกว่าทุกขติก็ได้นะเราไหลไปกับอารมณ์ฝ่ายสุขแล้วพวกเราก็เรียกอารมณ์อย่างนี้ว่ามันเป็นอารมณ์สุขเป็นอารมณ์ของพวกกายทิพย์ที่เป็นเทวดาพวกเราก็มีภาพว่าสวรรค์จะต้องอยู่บนก้อนเมฆจะต้องสร้างบ้านสร้างเรือนอยู่บนก้อนเมฆเป็นเมืองทิพย์เราก็จะมีรูปร่างเป็นกายทิพ ล่องลอยอยู่บนนั้นแหละเราก็จะอิ่มอยู่กับความสุขนั้นอยู่อย่างนั้นสิ่งที่พวกเราได้ยินได้ฟังมาพวกเราก็จะมีภาพตามนึกตามแล้วพวกเราก็เชื่อแล้วก็ยึดว่ามันเป็นอย่างที่คิดที่นึกจริงๆพอพวกเราคิดเรานึกว่ามันมีสวรรค์มีนรกมันก็มีตามที่เราคิดแม้แต่ตอนนี้ พวกเราก็คิดว่าเราเป็นมนุษย์พระอาจารย์อยากจะถามพวกเราว่าพวกเราว่ามนุษย์มีอยู่จริงไหมพวกเราเข้าใจตรงนี้ได้ไหมพวกเราว่ามนุษย์มีอยู่จริงไหมโลกมนุษย์นี่มีอยู่จริงไหมพวกเราว่าเรามาพิสูจน์กันดีกว่าว่าโลกมนุษย์มีอยู่จริงไหมไม่ต้องไปพูดถึงโลกนรกโลกสวรรค์หรอกเอาเป็นโลกมนุษย์เลยดีกว่าที่พวกเราเห็นกันต้งต้งต้งต้อง,ตองอยู่ตอนนี้ อาจารย์ถามพวกเราว่าโลกมนุษย์มีอยู่จริงไหมอะไรเป็นตัวบอกว่ามันเป็นโลกมนุษย์นี่คือคำถามไม่ง่ายใช่เสียงที่กำลังพูดนี้ไหมใช่อาการที่รับรู้อยู่ตอนนี้ไหมมันรับรู้ถึงภาพอะไรบางอย่างตอนนี้ภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เสียงที่ได้กลิ่นลิ้นรับรสกายสัมผัส สิ่งกระทบเหล่านี้มันเป็นเพียงรูปเป็นเพียงสิ่งถูกรู้นี่คือภายนอกเราลองนึกในใจนึกภาพในใจนึกภาพของเป็ดตัวหนึ่งนึกภาพของส้มตำปูปลาจานหนึ่งมีขนมจีนวางอยู่ข้างๆแซ่บๆเลยเป็ดๆๆนะปปแบบซ่บๆเลยนะส้มตำปูปลาแบบแซ่บๆเลยนะเผ็ดๆเลยแล้วก็มีขนมจีนวางอยู่ข้างๆด้วยเอาอะไรอีกดี เอาเป็นอ่าเอาเป็นคอหมูย่างด้วยวางอยู่ข้างๆข้าวเหนียวร้อนๆเลยเนี่ยวางอยู่พวกเราเห็นภาพไหมนี่ก็เป็นสิ่งถูกรู้เหมือนกันนี่ก็เป็นรูปอย่างหนึง่งเห็นไหมจะลืมตามองทุกอย่างมันก็เป็นรูปหรือจะนึกภาพในใจมันก็เป็นรูปรูปเหล่านี้มันไม่มีภาษาบอกว่ามันเป็นอะไรเสียงในใจให้ข้าว่า นี่คือโลกมนุษย์เราเป็นมนุษย์เสียงนี้บอกยืนยันว่านี่คือโลกมนุษย์พวกเราเชื่อเสียงนี้พวกเราอาศัยเสียงนี้แล้วพวกเราก็เชื่อเสียงนี้แล้วพวกเราก็อาศัยการรู้ผ่านตาหูมจมูกลิ้นายแล้วเราก็เชื่อสิ่งที่รู้นี้ทั้งภาพทั้งเสียงมาเต็มเลยเราก็เลยเชื่อว่านี่คือโลกมนุษย์ แสดงว่าที่มันมีโลกมนุษย์ขึ้นมาเพราะเราการคิดให้ค่าว่ามันมีโลกมนุษย์ถูกไหมตรงนี้พวกเราเข้าใจไหมฉันใดนรกสวรรค์ก็เหมือนกันทุกครั้งที่พวกเรานึกภาพนโลกดูสิเห็นภาพไหม <laughs> พวกเราเห็นได้จากการนึกถูกไหมแล้วพวกเราคิดในใจว่านั่นแหละคือนรกจริงๆภาพที่เราเห็นนั่นคือนรกจริงๆพวกเราคิดให้ค่าว่าสิ่งนั้นคือนรกจริงๆ สูบแล้วนะโรกมันมีขึ้นมาเพราะอะไรเพราะเราคิดเรานึกใช่หรือไม่โลกมนุษย์มันมีขึ้นมาก็เพราะเราคิดเรานึกถูกไหมเราอาศัยความคิดนึกอยู่ตลอดเรียกว่าจิตอาศัยจิตตะสังขารอยู่ตลอดจิตดวงนี้จึงได้เวียนว่ายอยู่ในวัต,ตะวัต,ตะแห่งความคิดปรุงแต่งที่พวกเราคิดที่พวกเรานึกที่พวกเรากำลังรับรู้อยู่นี้ พระพุทธเจ้าบอกว่ารูปธาตุและนามธาตุนี้มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงอ่ะพวกเราจะตอบว่าไงพระพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอยู่บนโลกใบนี้ร่างกายนี้ด้วยมันไม่มีตัวตนอยู่จริงะเรามาพิสูจน์กันดีกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริงในขณะที่พวกเราวันเราอยู่ในโลกมนุษย์จริงๆ พวกเราว่าพวกเรากําลังปรุงแต่งและคิดกันเอาเองหรือเราจะเคารพในธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนง่ายๆแค่นี้นี่คือคําตอบเลยง่ายๆเลยว่าสูบแล้วนรกสวรรค์มันมีอยู่จริงไหมพระอาจารย์ก็เลยถามพวกเราว่าสูบแล้วเนี่ยโลกมนุษย์มีอยู่จริงไหมร่างกายเราเนี่ยมีอยู่จริงไหมนะพระพุทธเจ้าบอกว่าร่างกายนี้ไม่มีตัวตวนอยู่จริง อา้าวสรุปแล้วเนี่ยเราจะเชื่อตัวเรารือเราจะเชื่อพระพุทธเจ้าดีหรือเราจะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าฮะความคิดมนโนภาพอารมณ์อาการรู้เนี่ยนี่เป็นนามธาตุพวกเราว่าน,นามธาตุที่พวกเราคิดเรานึกเนี่ยมันมีตัวตนอยู่จริงไหมพวกเราลองนึกถึงสวรรค์ขณะที่เรานึกภาพสวรรค์นเนี่ยอันนี้คือการนึกใช่ไหมมันเป็นนามธาตุถูกไหมพวกเราว่าน,นามธาตุที่พวกเรานึกอยู่ตอนเนี้ยเราคิดให้ข้าวว่านั่นคือสวรรค์นเนี่ย เพราะเราว่านาม้มธาตุนี่ยมันมีตัวตนอยู่จริงไหมมันมีขึ้นมาเพราะเราเราคิดเรานึกถูกไหมพระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริงสรุปแล้วเนี่ยเราจะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าหรือเราจะเชื่อพระพุทธเจ้าดีท่านทั้งหลายเรามาปฏิบัติเพื่อพิสูจน์สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนพวกเราทําไมพระพุทธเจ้าบอกว่าทั้งรูปธาตุและนม้มธาตุไม่มีตัวตนอยู่จริงทําไม พราะพระองค์ได้รู้แจ้งต่อจิตแล้วว่าเราคือธาตุชีวิตที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มากๆรูปธาตุนามธาตุเป็นเพียงอาการปรุงแต่งของพวกเราเป็นอาการปรุงแต่งของจิตเรียกว่าจิตตะสังขารเพราะความไม่รู้จึงไปอาศัยนามธาตุปรุงแต่งให้ข้ารูปธาตุทั้งรูปธาตุและนามธาตุไม่มีตัวตนอยู่จริง นั่นหมายความว่าโลกมนุษย์ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงนโกสวรรค์จริงไม่ต้องพูดถึงมันไม่มีตัวตนอยู่จริงแม้แต่เราก็ไม่มีแม้แต่เสียงที่พูดอยู่นี้ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงเรามาศึกษาปฏิบัติธรรมเพื่อมาพิสูจน์ว่าคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนพวกเราว่าขันห้าหรือรูปธาตุนามธาตุเนี่ยมันไม่มีตัวตนอยู่จริง เมื่อเห็นได้แบบนี้แจ้งได้แบบนี้มันก็เบามันก็โล่งมันก็ไม่ทุกข์กับสิ่งใดมันก็ไม่ยึดสิ่งใดเพราะมันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของของเราสักอย่างก็มันไม่มีตัวตนอยู่จริงความทุกข์ซึ่งเรียกว่าทุกขติความสุขซึ่งเรียกว่าสุข,ขติจะเรียกนรกสวรรค์ก็ได้ถ้าพวกเรายังเห็นว่ามันมีมันก็มีตามที่เราคิดนั่นแหละ แต่ถ้าเราเห็นว่าที่คิดอยู่นี้มันไม่มีตัวตนอยู่จริงความคิดนี้ก็ไร้ค่าเมื่อไร้ค่าสรูกแล้วเราจะเรียกมันว่ามีหรือมันไม่มีเดียไอ้นรกสวรรค์ที่ว่ามาเนี่ยฮะมันมีก็เพราะเราคิดปรุงแต่งกันขึ้นมานั่นแหละดูตอนนี้ดีกว่าความเป็นมนุษย์ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงเสียงที่พูดอยู่นี้ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงพระพุทธเจ้าถึงตัดสอนพวกเราว่า สัพเพธรรมาอนัตตาติธรรมะทั้งหลายทั้งปวงที่พระตถาคตได้แสดงมาทั้งหมดนี้ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงจงอย่ายึดในสิ่งใดเมื่อจิตอันเป็นทาต้นกำเนิดไม่ยึดในการปรุงแต่งใดๆแล้วจิตก็พุ่งขึ้นมาพุทธภา,าวะพุ่งขึ้นมาแจ้งต่อธรรมธาตุอันบริสุทธิ์ผลจากวัตตะ ผลจากทุกโดยสิ้นเชิงไม่เกิดอีกต่อไปนี่คือคำตอบเป็นไงเคลียร์ไหมพวกเราโอ้ชัดเจนครับอาจารย์ครับก็แค่ไม่มีเราที่ไปคิดใช่ไหมครับถ้าเราไม่คิดมันก็ไม่มีนะครับอาจารย์นะครับอืมความคิดมันจะคิดก็เรื่องของมันเถอะมันไม่มีตัวตนอยู่จริงถูกไหมให้มันคิดไปเถอะเนี่ยมันที่เสียงพูดอยู่ยให้มันพูดไปเถอะแต่อย่ายึดในเสียงนี้ าใจไหมนั่นแหละสับเทชันมาอนัตตาติสนใจติดต่อสอบถามเพื่อค้นแจกทุกแอดเป็นเพื่อนชื่อแอดปัญญาเก้าพิมแอดนำหน้าด้วยนะ